โอ้ ครับสวัสดีครับ โอ้ก็สวัสดียัง เอฟ ซี วันครับยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่อง ยูทูบ เสียงครับ โอ้ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเรือฟอร์ดหกหกศูนย์ศูนย์ครับ นางงานตีป่าครับ โอ้สายโคมสายโหดสายดุดันนี่ต้องขั้นนี่ไม่ต้องตำแบบ บ่ต้องคิดเลย เป็นป่าครับ โอ้ กอไผ่โจดครับ นายงานเหมา หมื่นเอ็ดได้หน่อยนี่เนาะ แม่นบ่ ประมาณหมื่นเอ็ดครับ ถอยออกบ่ โอ้ออกเลย แต่กับเบิร์นยางจังหน่อย โอ้ โอ้ ไหนเนี่ยมาแต่งรถอีกแล้วเว้ย โอ้ โอ้ เอา เออ โคมลูกเดียวแล้วว่ะ เอา เริ่มเสียนแล้วเว้ย
ขับไปขับมาเก่งก็ได้
แม่นนะจับอยู่คู่มือเว้ย ถ้าเป็นไอ้หนุ่มเวแดงก็ได้จับหัวเข่าเลยเนาะโยกดูปานนี้เนาะ นั่น ทีมงานนี่เขาเน้นรถงามเด้ สีต้องใหม่ตลอด ฮึฮึฮึ
แข้งเขาเป็นล่ม
สีมันคืองามแท้ว่ารถคันนี้ เขาเฮ็ดสีใหม่บ่ เออ โอ้ หลายบาทอยู่เด้อนี่อัน ขาจับนี่ คู่นี่บ่แม่น เจ็ดแปดร้อยอยู่บ่ มันห้าหกร้อยแล้ว
ใจเป็นก็คือ
เขาต้องเอเด้ จักหน่อยก็เหลือค้ำลงคาเด้มันได้ใส่อันบักขาจับนี่ หรือใส่แว่นคือเขาอยู่บ่
เดินบ่คือไปใช้ระบาดรถ รถรถ
โอ้ยลบในเถอะเดี๋ยวอีกถ่ายได้อีกพอสามคลิปนั่น
ใจเย็นมันเต็มเบิ่งซะก่อนนี่นะ
บ่ค่อยได้ลบเด้ห้าร้อย
เออสร้างมัน
ไปถามพ่อใหญ่สมศักดิ์รถด่วนอยู่
ไปเนี่ย
เลาว่ามีนาจั่งสิได้กิปลายมีนาจั่งเริ่มเกี่ยว อันสุภกรที่เราไปถ่ายนี่
โอ้ คือของเขามาก่อน
เออเลามักมาคอมเมนต์เพจข้อยอยู่
รู้จักเราอ่ะ เราเบิ่งรถเราเราติ
เลามาคอมเมนต์บักห้าสิบนั่นเด้ข้อยก็เลยเข้าไปเบิ่งเข้าไปส่องเบิ่งนะ กับข้อยเห็นเลาไปเม้นเพจไอ้สุภกรข้อยก็เลยรู้ อื้อ ทาง เบิดแล้วเดะป่าโจดบ้าน มีแต่ป่าโจดเนาะแถวนี้เนาะ บ้านเราไปทางไหนเบิด เขาเฮ็ดหยังมื้อวาน
เอามา เบิ่ง
มันตอใหญ่หลายบ่
ตอนนี้แล้วจะได้เอาไมโคร
มันเหลือตอน้อยพอให้เราเบิ่งอยู่บ่
ไมโครเขาจะเข้ามืออื่นพุ่น
โอ้ มื้อฮื้อมันที่สันสิเป็นตาเบิ่ง
เขาก็สิเฮ็ดแล้วพร้อมกันมื้ออื่น แมคโคร ว่าขวดไปเขาก็สิขวดหนีขวดนี้ อาเจแมคโคร
เฮ้ย ใช่ก็
อาเจแมคโคร
เจ้าคือหู
เขามาเบิ่งงานเมื่อวาน
โอ้โหเขามามาแล้วหมูเห็ด
บ่มาแล้ว
อืม
โอ้ว่าเอาเงิน
นี่ อืม
แบบเขียว
เอา อุ้ย